เอาละครับมาดูลูกโทษที่จุดโทษครับ นัดชี้ชะตาครับระหว่างทีมชาติโปรตุเกสฝอยทองครับ เจอกับทางด้านทีมตราไก่ฝรั่งเศสครับคนแรกครับเป็นจอฟิลิกครับ เฟลิกครับขยับมาครับมุมไหนครับเฟลิกขยับมาแล้วกดลูกนี้เรียบร้อยครับ ยอริสนี่หมดสิทธิ์ไปเลยครับมา ไม่พลาดครับ หนึ่งศูนย์ ครับโปรตุเกสขึ้นนำ คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ขยับไปซ้ายแล้วยิงลูกนี้ปาพิซิโอพุ่งถูกทางครับ โอ้โหพลาดจุดโทษครับเอ็มบัปเป้ คนที่สองของโปรตุเกสครับแบร์นาโดซินวาไม่เข้าครับ ยอริสไม่ยอมครับจังหวะนี้ โอกาสตีเสมอครับฝรั่งเศสโอลิวิเยชีรูนิ่มๆเลยครับ ไปคนละทางเลยครับจังหวะนี้ปาพิซิโอ มือสังหารอันดับหนึ่งของทีมครับ ซี อาร์ เซเว่น ละครับไม่พลาดครับโรนัลโด ขึ้นนำเป็น สองหนึ่ง ครับโอกาสตีเสมอมาแล้วครับทางด้านองตวนกริสมัน ขยับมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเด็ดขาดเลยครับ บูโน่ฟานัน ขยับมาแล้วหยุดหนึ่งจังหวะโอ้โหยอริสไม่หลงครับ สกอร์อยู่ที่ สองสอง ครับแล้วคนต่อไปของฝรั่งเศสยิงเข้าเพื่อขึ้นนำก่อนครับ อันดูลาบิโอน ลาบิโอนขยับมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับยัดหน้าต่างเข้าไปเลย แล้วคนต่อไปของโปรตุเกสไม่เข้าแพ้นะครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับโจอามูตินโยยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเสมอ สามสาม ครับ แต่ต้องมาลุ้นคนต่อไปของฝรั่งเศสครับ ยิงเข้าเพื่อปิดเกมเลยนะครับ อยู่ที่เขาแหละครับอย่างนี้ครับปอปอกบ้าครับเจอกับลุยปาพิโช ยิงเข้าเพื่อชนะครับปอกบ้ายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห โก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  ก็เป็นทางด้านฝรั่งเศสครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษโปรตุเกสไปแบบสุดมันเลยครับมาใครว่ามันนี่ขอใจรัวๆมาเลยเด้อจังหวะนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจด้วยเด้อสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมทำในสิ่งที่คุณรักนะครับสวัสดีครับ